ส่งงานนะครับโมคอส DBX ก๊อปนะครับตัวนี้ 2 ทางนะครับลูกค้า เขตหนองแขวมน้องเขตอะไรเนี่ยหนองเขมนะครับผมนะกทมนะครับผมนะคุณ ชัยยศนะครับนะ พี่ชัยยศนะครับผมนะ นะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับผมนะ test นะครับเสียงนะครับ ผมได้ทำการโมแล้วก็แก้ไขให้จะเปลี่ยน volume ตัวนี้ให้นะครับนะ volume เบสจะเปลี่ยนทั้งสองฝั่งเลยค่าจะเท่ากันเพราะว่าฝั่งนี้มีปัญหา ไม่แน่ใจว่ามีปัญหาจากขนส่งหรือเปล่านะครับผมนะ ความถี่ผมปรับไว้ประมาณ 70 นะครับ ฟังนิ่มๆนะครับนะเวลาใช้งานจริงก็ประมาณ 130 นะครับหรือ 140 ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ แต่ผมเอานุ่มๆนะครับ test นุ่มๆให้ชมกัน นะครับ ก็ กล่องบลูทูธกล่องเล่น USB มาเข้า cross แล้วก็ไปออกที่ power amp เลยนะครับนะ เสียงใสนะครับเบสหนักๆ แน่นๆนะครับถ้าใครที่ชอบนุ่ม ก็นุ่มได้แบบแรงๆนะครับ ตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวรอเพลงแป๊บหนึ่งครับ รอเพลงแป๊บหนึ่งครับผม
โอกาสหน้าที่จะมาหาใหม่ไม่ลืมคนชื่อวิไล บ้านผักไห่อยุธยา แม่คุณคนสวยที่จะมาช่วยทำนาพอข้าวมันขึ้นราคาอยากมีพ่อตาทำนาดู
กลางแหลมใสชัดนะครับนะกลางแหลมใสชัดเลยนะครับใครสนใจโมก็ค่าใช้จ่าย 1,000 บาทนะครับผมนะก็ส่งมาได้นะครับที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมนะ ลูกค้าจะโอนเงินก็ 1,000 บาทนะครับก็ส่งคอร์สมาก่อนนะครับทำอะไรเสร็จค่อยโอนเงิน หรือใครไม่สะดวกโอนเงินก็สามารถเก็บปลายทางได้นะครับ ส่งคอร์สมาก่อนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รอจ่ายกับขนส่งที่บ้านนะครับแบบโอนเงิน 1,000 บาท แบบปลายทาง 1,100 นะครับผมนะใครสนใจก็ จัดได้นะครับผมนะโมได้ไม่ว่าจะเป็นคอร์สนะครับ2ทาง 3 ทางราคาเดียวกันนะครับ ยี่ห้อไหนก็ราคาเดียวกันนะครับนะ
วิไล โอกาสหน้าเข้าพรรษาเทศกาลจงรอพี่ก่อนไม่นานพี่กลับบ้านกรุงไกล ที่คนบางกอกไม่เคยคิดลอกดังฝันไกลก็เพราะพี่รักปักใจแม่สาวผักไห่ อยุธยา